ห้านาทีสำหรับทั้งเด็กๆและเด็กๆและครูเชิญครับ
มันอยู่ยังไงวะ
คงมัน
อย่าผิดกติกานะ
คนไปไหนปะ
เฮ้ยบอกตรงว่ะ ออกไปสองอาทิตย์นี่มันหล่อขึ้นขนาดนี้ใช่เหรอวะ เวอร์
สู้ๆนะเก่งมากมากภูมิใจในตัวทั้งสองคน เราก็ถึง
ตัดผมใหม่น่ารักเชียว
โอ้เมื่อวานเขาคิดว่าหนูใส่วิก
เหมือนเหมือนพระแพงผสมพัชชา
ที่ถามกูเมื่อกี้เขียนแล้วถามว่าโอเคไหมอะไรเงี้ย วัดวัดแผ่นเวทงเวทีแล้วคุยกันเรื่องนั้นดีกว่าโอเค ไม่เอาหรอกเรื่อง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 เต้นเพราะมันถ้าถ้าเซตเต้นเหมือนกันมันคงไม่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 ต้องไม่ต้องมีอยู่แล้วต่างคนต่างคนดูแลเรื่องเต้นเป็น movement อะไรมากกว่า
ไม่แต่ถ้าเกิดเราได้ค่าจับกู
เออเราคุยกัน
อยากกอดทุกคนพร้อมกันนะ
ต่อไป เอ หก เอ หก ไว้เองหน่อยได้ไหม
อุ้ยดูเขาดูเขาทุกคนทุกคน ไม่มีใคร
อยากให้คุณได้เล่นเยอะๆจริง
อย่าผิดกติกานะ
เก่งต่อเขาเยี่ยน้องเขาทุกคนเลย
ไม่ถูกมาก
ลูกสาว อ๋อน้องชื่อน้อง อ๋อ
ไม่หรอก โอเค เพลงรัก Destiny
ไม่ใช่นักโทษนะ อีกนะ
พี่ดูแลน้องดีมากเลย ยอดจำไหมก็ ดี หนูได้เห็นความเป็นคนดีของพี่บ้างไง
จริงเหรอ แนวปกติ
เห็นป่ะ ถ้านิก support ตัวเองได้เดี๋ยวจะ support นิกต่อ
แต่ช่วงประสาน improvise แต่ตัวเนี่ยเดี๋ยวมีเวลาวันเสาร์เราได้ซ้อมกันอยู่แล้วล่ะไม่ยากหรอก
เดี๋ยวเขาไปหาเ
เออเราจะคุยกันเราเราแบบเขียนบอกว่าเออ เราต้องการตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยเรื่อง
เขาร้องให้ฟังตรงมันจะมีรู
ได้ได้ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงคิดเลย
โอ้ยนาย อะไรนะ
เราอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่
ไม่เป็นไรรู้
แต่ว่าเฮ้ย
ใช่
เราเห็นถึงความมุ่งมั่นของกิมจริงว่ะเออกิมเป็นคนที่เก่งมากเลย
ดีใจมาก
เฮีย
ไอ้ โตในบ้าน
เขาคิดว่าเฮียไม่รักเขา
ไหลเรา
เขาโดนพี่แกล้งด้วยละเฮีย
โอ้โหนี่บอกว่าเข้าแป๊บเดียวหุ่น ตัวนี่แบบ
เขาโดนพี่ดีแกล้ง
แกล้งอะไร
เขา
ของคนนี้น่ารักดี
นี่เนี่ยก็จะไปมีปัญหาอะไรไหม
ของคนนี้น่ารักดี
เฮียโดนพี่ดีแกล้งมาดูดิ
มาโตในบ้านนี่แหละเฮีย
สบายดีสบายดี เมื่อวานเมื่อวานสัมภาษณ์
หมวย
ครูคะที่กระจกให้เราปรึกษากันได้
สู้ๆรู้เปล่าสู้ๆสู้ๆหมวยอ่ะ เฮ้ยคิดถึงทุกคนต้องคิดถึงจริง รอกลับบ้านเนาะสบายดีอ้วนแล้วด้วยเนี่ย
กลัวอะไรผอมลง
เหรอ อ้วนอ้วนแต่ผมแรปปะ
หล่อหล่อขึ้นดูดีขึ้นหมดเลยอ่ะ
โอ้
ร้องเพลงนี้กับพี่อิดอ่ะ
ตาแดงๆอะนะ รู้แล้วล่ะ
แล้ว ทำไงดีให้แบบ มันต้องแบบออกแนวแบบ
จะอย่าไปคิดอย่าไปคิดเยอะฟังอะไรอะไรก็ร้องแหละก็ช่างมันขำ
เมื่อวาน
ทำไมอะทำไม
เมื่อวานนี้ด้วยไวเลสหลุด
หล่นไปไหน
เครื่อง
บนเวทีเหรอ
มึงต้องเดินถือแล้วก็ร้องไปด้วยอ่ะ
เหมือนสั่งขาเลย
พี่พี่เห็นอันนี้ป่ะเพลงอะไรนะอาการน่าเป็นห่วง
ก็ไม่น่าเป็นห่วงจริงอ่ะ เห็นแล้วล่ะ ดูแล้วเออ
ตลกอ่ะ ดีใจได้ร้องกับพี่นะ
เออ
เราพอทำเพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะที่สุดเพลงคู่ที่เพราะที่สุดในโลก เก่งขึ้นมาเลยเดี๋ยวนี้
เก่งตรงไหนเนี่ย
เก่งจริงๆ
ไม่ได้มีอะไรเก่งเมื่อวาน
จริงเลยบน
เมื่อวานก็ลืมไปนะ
ขอโทษลุง
โอเค
เมื่อกี้เราจะก่อนก่อน
ขอโทษแล้วนะ
ลุงไป
ขอโทษแล้วนะแต่ยังอยู่อย่างนี้
สู้ๆ ลุงนี้ไปไหนเรา เดินสาย
โอ้ดิวดีไม่ได้เจอดิวดีเลย
ไม่ได้แล้วไม่จริง
โอเคเขาชอบเพลงนี้ พี่ลองทางซ้ายพี่เลยเดี๋ยว
หมดเวลา
ขอบคุณคุณลี่มากค่ะ
โอเคหมดเวลาแล้วครับ นักล่าฝันครับแยกฝั่งเหมือนเดิมครับ
ตัวเองด้วยนะ
นักล่าฝันครับแยกฝั่งเหมือนเดิมครับ
โอ้เขาก็มี
เชิญครับ แยกฝั่งเลยครับเชิญครับ
อันนี้ไม่สระผมนะคุณ แล้วสระผมก็คง จริง ดัดผมมาแล้ว
อ่าแยกฝั่งเลยครับพูดครั้งที่สาม
มาก่อนเร็ว สวยนะ week แล้ว
เขาจะเจอนะ
แยกฝั่งครับ
สู้นะสู้สู้
อ้าวฝั่งนอกบ้านไปนั่งตรงนู้นได้เลยครับ ฝั่งในบ้าน
ฟิตเผื่อฟิตเผื่อ เจ้าดัมเบลก่อนเดี๋ยวเอาไปให้
ไปนั่งนั่งลงนั่งลงนั่งลง
I told you
อ่าแยกแยกแยกนั่งลงนั่งลง
อย่าถอดแหวนทิ้งเรี่ยราดนะ
นั่งลง
ปล่อยสักที
ครูขาแป๊บนึงนะคะ
เฮีย
นั่งถูกฝั่งซะด้วย
เออ
เนียน เออเนียนดีมั้ย
ไปอย่าไปมั่วไปข้างโน้น แทบบี้อยู่ข้างนอกทาครีมเยอะๆลูกระวังดำ เป็นห่วงมากอยู่คนเดียวเลยจริง
แฮปปี้คุณรักเขาว่าแฮปปี้ดำอ่ะ
ขอบใจมาก ที่ช่วยสรุป
เจ้เขาว่าเจ้อะ
โอเคทีมนอกบ้านยืนขึ้นครับเก็บอุปกรณ์ของท่านครับ เดี๋ยวจะมีกระเป๋าอยู่ข้างนอก นะครับ ก็ไปแล้วก็เอากระเป๋าแล้วก็ลากออกไป เลี้ยวขวาเข้าพลาซ่าขอเชิญคุณครูและเพื่อนๆไปส่งได้ครับเชิญครับ
พี่เพียงเบลพอแล้วพี่แทบบี้นะ
เฮีย เขาจะพาเฮียไปส่งทุกคนเลย เออ เจ๊
เนี่ยทำไมต้องไป
เนาะ
โดนแรง